สวัสดีครับมื้อนี้กลับมาพบกับอีสานฮักถิ่นอีกแล้วนะครับเนาะ มื้อนี้พาทุกออกมากินกล้วยครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> ออกมาใส่เบ็ดครับกับทีมงานพรานเอ็มนะครับ
ใส่เบ็ด
ขึ้นกับไปสั่งคอนเทนต์อยู่ทาง ทาง
ผมจะ
หน้าคำสปา <laughs> มื้อนี้เปลี่ยนไม้ครับออกมา เอ่อทาง หน้าผมเองครับแต่ว่าจักสิมีน้ำบ่มีน้ำอยู่ข้างใต้พุ่น เพิ่งจอดรถค่ำพร้อมหกโมงแล้ว เหยื่อมื้อนี้เป็นเหยื่อฮวกครับ เห็นไหม
เนี่ยกล้วย
นะ <laughs> กล้วยใส่ นี่ครับฮวกน้ำพุ้นนิดหน่อย พานี่ผมมีเบ็ดใหม่ในมื้อนี้มาเจิมเบ็ดใหม่เพิ่นลองมันมาเฮ็ดเฮ็ดเบ็ดเพิ่งแล้วสามสิบหลัง งามอยู่เด้ จักถ้าลงไปเบิ่งน้ำเดี๋ยวลงไปเบิ่งไม้เดี๋ยวจะถ่ายเบิ่งไม้เด้อครับว่ามีน้ำหรือบ่มีน้ำเด้อบาดใส่ ลงมาฮอดไม้แล้วครับ ผิดคาดอยู่ มีน้ำฝั่งเดียว หน้าผมบ่มีน้ำ <laughs> แต่ว่าหน้าของลุงใกล้ๆกันของป้าเพิ่นมีอยู่สิได้ใส่อยู่ไร่นี่ครับ สิบ่ได้อยู่จักผู้ละยี่สิบหลังอยู่วะ เพื่อพอได้ยามมื้อแลง ให้ทีมงานเพิ่น เฮ็ดลองเบ็ดใหม่เพิ่นนะ ทางใด อ้อมไปนี่บ่อ้อมนี่บ่ ฮะ หก หกนั่นแหล้ว ย้อนลงไปในหนองมึงแหน่ลองมึงเด้อ ไปครับไปใส่เบ็ดก่อนบัดนี้ค่ำแล้ว เดี๋ยวตอนยามมื้อแลงเดี๋ยวสิถ่ายเบิ่งใหม่ดอก มันสิได้บ่หั้นนะ ไปครับใส่เบ็ดเรียบร้อยแล้วบัดย่างกลับคืนมา เบ็ดทีมงานพรานเอ็มว่าถึกแล้วซั่นแล้วขึ้นเบิ่งกันเพี้ยน ได้ยินเสียงดิ้นว่าซั่น
พอหน่อย
ปลาซ่อนโอ้โห ปลาใหม่ครับ ขาวจั่งใดก็
ขาวโจโล
<laughs> เก็บเก็บปลาใหม่
เอาไว้ก่อน
เอาซะก่อนครับ อืมอย่าว่าได้เห็นหลุดมือคือมื้อคืน มันหลุดออกเด้ปลาค่อนั่น
มีแนวใส่ ฮะ ข้างหนัก
ฮะ
ในการนี้
แม่นบ่ไปฮอดหม้องปฏิว่าปลาเหี้ยอีกเด้
มือลม
<laughs>
นะ
โอ้หมานคือเก่าเลยครับตัวแรก ไว้ครับ ไปไปหาหม้องพักซะก่อนว่ากันมา มาครับบัดนี้ฮอดเวลายามเบ็ดแล้ว สองทุ่มกว่าแล้วครับ เหยื่อฮวกบ่ค่อยมายามไวปานใด ให้เวลาจักหน่อย เป็นไงทีมงานมื้อนี้จักเปอร์เซ็นต์
เปอร์เซ็นต์ถึงอยู่
เปอร์เซ็นต์เบ็ดเหี้ยนั่นแหล้ว
ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
เฮีย
ฟ้าก็เหลื่อมครับฟ้าร้องคือฝนสิตกก็เลยพากันลงมายามครับไปไปลุ้นนำกันครับรอบแรก แยกทางครับ
อะไรเคยเส
ทีมงานไปฝั่งพู้น ของผมก็มาฝั่งพี้ครับ ไป ตั้งแรกปานสิแหกหมานบ่แม่นตัวนี้ เหมือนเดิม ไปครับยามรอบแรก ยางยามมาหลายหลังพอสมควรละหมานหมดแล้วมื้อนี้ แต่ว่ามาฮอดหลังนี่ยินเสียงครับ โอ้ ตัวแรกมาแล้ว โอ้ อ๋อ เป็นปลาอีหยังเท่านั้นนะครับ เดี๋ยวเบิ่งกันเด้อ ของหญ้าของหยัง โอ้เป็นปลาค่อครับ ใส่งามอยู่ใส่งามอยู่ออกมา อืม มาแล้วครับตัวแรก ปลาค่อครับ ใส่งามใส่งามใส่ละปลาดิไปรี่ยังอยู่หันมาดิ นี่ครับตัวแรกครับ ปลาค่อใส่แกงเลย ตัวงามอยู่ครับตัวงามอยู่เมียหวกทำงานแล้ว เกาะเขา ข้างแบบนี้บ่พลาดครับ เอา ยามต่อมาสี่หาหลังครับตัวที่สองเป็นลูก ลูกปลาบ่นี่ยังอยู่ตัวน้อยครับแถวบ้านนี้ น่าจะเป็นปลาไหมครับตัวน้อยครับ ปลาคอหน่อยครับเดี๋ยวปลดก่อนครับ ตัวที่สอง ยามมาได้ กายครึ่งแล้วครับ ตัวที่สาม เป็นลูกปลาอีกแล้วอันนี้พวกนี้เป็นปลาไหมครับยังไม่ทันใหญ่อยู่ ปลาช่อนเล็ก ต่อครับไปต่อ เบ็ดเกือบสิเบิดแล้วครับ ครั้งนี้มีอาการ เช็คมือกันปลาอีหยัง โอ้ คอหน่อยครับคอหน่อยใส่ปนอยู่หรอก แม่นบ่ แม่นเลย อึ๊บ นะครับตัวที่สี่ครับ ใส่ปนคอ เก็บกันครับอืมสีได้ไหม ใส่ปน เป็นปลาไหมครับชุ่มนี่ เก็บเขาของ เก็บไว้ครับตัวที่สี่ เดี๋ยวมาสรุปผลงานรอบแรกครับปลา มี พ่อปลาแม่ปลาแล้วก็ลูกปลาครับ เพราะวันนี้มันตัวน้อยนะในปลาสี่ตัวครับปลาน้อยสองปลาคอ พ่อปนอีกสองครับนี่คือรอบแรกทีมงานบ้างเลย
ตัวเดียว
ตัวเดียว
นั่น
ตั้งที่รอบแรกคุณ
แม่น ประมาณ
มาทานนี่บ่
มาตรฐาน
มาทานนี่ก็ครับ เดี๋ยวไปนั่งพักกันครับเดี๋ยวรอบสองจังว่ากันไหม สองตัว เอาคือว่าสี่อีกตัวนึงเลย
โอ้ย
บ่ยอมออกมาเลยครับพู้น เบิ่งบรรยากาศตอนเช้าครับ เมื่อคืนนี่ได้ยามเบ็ดรอบเดียว ฝนตกลงมาก่อนครับ พากันเข้าเมือ ก็เลยว่าเอาไว้ท่าลุ้นยามมื้อเช้าดีกว่าครับ ทีมงานพาเข้าเมือเลย ตอนนี้ตีห้าสี่สิบครับ <coughs> ออกมาลุ้นเบ็ดตอนเช้า อึ๊บ เอ๊ะเอ๊ะ โอ้ย เฮ้ย คือบ่น้อ เป็นจั่งใดน้อ เมื่อคืนนี้ได้ปลาข่อ สามสี่ตัวครับ แต่ว่าตัวน้อย สองตัวหนึ่งพอไคแหน่อยู่พอป่นอยู่ แต่ว่าอีกตัวหนึ่ง อีกสองตัวน้อยน้อยน่ะปล่อยเลย ทีมงานบ่สู้ฝนเนี่ยทีมงานนี่ ฝนตกมานี่ฟ้าวเมือย้าน ไปครับไปเบิ่งนำกัน <coughs> เรียบร้อยอยู่ครับหลังแรกปลาข่อปอก ไซส์เดียวกันเลย โอ้ย ลูกมันเด้นี่ โอ้ย นี่ครับตัวแรก อาจจะได้ปล่อยแหละเพราะว่าไซส์ส่ำนี้ปล่อยเมื่อคืนนี่ อึ๊บ ตัวที่สองของรอบเช้าครับ ไซส์เดียวกันเป๊ะ โอ้ปลาชุดเดียวกันเด้นี่ ใส่ลูกครับ ปล่อยครับปล่อยชุดนี้ บ่ดอกมันตัวน้อยครับมันใหญ่ก่อนซะ ตัวครับ ตัวที่สามของเช้านี้ ไซส์เดียวกันอีกแล้ว ปลาชุดเดียวกันครับ ตัวที่สามครับปลาข่อน้อย บ่ได้ปล่อยอีกบ่เนาะ ไม่ได้สักพักแล้วครับ ตัวที่สี่บ่ ลูกปลาอยู่บ่ตัวนี้ก็ได้ ข่อน้อย อ๋อ ใส่นี่น่าจะเอาอยู่ครับพอป่นอยู่ดอกมั้ง ใส่ไคแน่ครับพอป่นอยู่ของเช้านี่ มาเบิ่งทางฝั่งคลองไหมครับมีอาการอยู่ สองหลัง หลังหนึ่งนี่ครับ เห็นแต่หัวนะปลาข่อน้อย หลังหนึ่งพูน ติ่งอยู่พูน อึ๊บ ผลงานครับ ใส่เดียวกันครับใส่ปน พอใส่ปน นะเอาไว้กัน ปลาคอน้อย อึ๊บ โอ้ย เอาเอาเอา ใส่ปนอีกแล้วครับ ไว้สักกัน เดี๋ยวไปอีกตัวหนึ่งทางพี่ก็เห็นดินอยู่ นี่ก็ปลาคอน้อยคือกัน ใส่ปนด้วยกัน อยู่ไฮหน้าครับ เอา อึ๊บ สองตัวครับ ปลาไม้ใส่เดียวกันเลยเพราะปนซุปนี่ สองหลังตรงข้ามกันครับ ติด ปลาขอหน่อยใส่ปน โอ้ กอเขาใต้ปาก ตัวที่หนึ่งครับนี่ตัวที่สอง เรียบร้อยครับ ไปต่อครับ เบิดแล้วเดี๋ยวซองหลังสุดท้าย โอ้หลังนี่มีอาการนี่ครับ หลังใส่ได้ สะนี่ ปลาอีหยัง ปลากด ปลากดยังไม่ถือกินนะ อึ๊บ โอ้ ปลากดตัวงามเลยครับ อันนี้เป็นแปลกๆครับ ใส่ละตัวปลาเลยโอ้ปุ่นครับ หลังเกือบสุดท้ายแล้ว ปลาคอหน่อยครับใส่เดียวกันเลย ใส่พ่อปน ตัวที่หกหรือตัวที่เจ็ดบ่แน่ใจครับ สรุปผลงานครับยามเบ็ดเรียบร้อยแล้ว ตอนเช้าทีมงานมา ได้ปลาดุกบ่
ตาย
ตายปลาดุกตายตัวหนึ่ง ครับปลาไหลตัวหนึ่งครับ ว่าได้ปนอยู่ดอก ผมก็ได้ปลากดตัวหนึ่ง คอน้อย คอปน สี่ห้าตัวครับ
เป็นของระยะ
ปลาเสียมตัวหนึ่ง
อือ น่าทาน แล้ว มันกัด
โอเคครับสำหรับคลิปไปหาใส่เบ็ด เหยื่อหวกน้ำให้หน้าก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับเนาะ เทื่อหน้าสิไปหากินหยังครับทีมงานก็สิถ่ายเบิ่งใหม่ครับสวัสดีครับ